สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง เห็นหยังบ่ครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเว้ยผมเห็นแล้วผมตื่นเต้นแบบบ่น่าเชื่อครับพี่น้องเอ้ย บินมาจากออสเตรเลียจังสิเนาะมาหาอีหล่าจังสิพี่น้องเอ้ยความฮักความแพง มันบ่แม่นแค่ว่าเมียเพิ่นได้เป็นคนไทยนะแม้แต่ฝรั่งน่ะไอ้สิฝรั่งเป็นนั่นแหละครับผัวเพิ่นนั่นน่ะแฟนเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง แฟนเพิ่นเนี่ยยังแบบฮัก ยังถาม ความรู้สึกของเขานะให้เว้าให้ฟังว่าเป็นจังไดนี่แหละคือความฮักของที่แท้จริงของจาก FC เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่บ่แปลกเลยครับมีแต่แต่ละคนแต่ละคนนะบินมาเบิ่งนะครับ โอ้ยผมเห็นแล้วผมภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจที่แบบว่าถึงสีบ่แม่นคนไทยครับอยู่อยู่ออสเตรเลียจังซี่เนาะบ่แม่นคนไทยครับพี่น้อง ฝรั่งก็ชอบ แบบว่าเป็นเด็กเด็กน้อยมันน่าน่าฮักอิหยังจังซี่นะครับพี่น้อง ก็คือกับเฮานะครับพี่น้อง คือเฮานี่เนาะเห็นนี่หล่านี่คือน่าฮักครับ มันคือเฮานี่เฮานี่ดีที่ว่าเฮานี่ได้อยู่ประเทศไทยเฮามีโอกาสได้เบิ่งหลายกว่าเพิ่นน่ะเนาะนี่เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะออสเตรเลียจังซี่แล้วก็ไอ้ แฟนเพิ่นน่ะก็พามาจังซี่เนาะเบ้อพี่น้องเอ้ยแห่งแห่งมามาเวลาอีหล่าเพิ่งตื่นได้สิบนาทีแล้วก็อีหล่าก็มาเล่นกับหมาจังซี่เนาะ เอ่อมาเล่นกับดีๆเป็นเล่นกับลูกดีๆจังซี่โอ้ยแห่งเพิ่นแห่งดีใจครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับเพิ่นผมนี่ยังดีใจครับเพิ่นครับ ผมนี่ก็ตื่นเต้นครับเพิ่นครับพี่น้อง เพราะหยัง มันปลื้มใจนะครับพี่น้องแบบว่าคนเฮานี่แบบ บ่แม่นว่าง่ายๆเด้ครับสิมาเจอน้องแบบมาแบบปั๊บแบบน้องตื่นขึ้นมาเลยเนี่ยบ่แม่นง่ายเด้ครับ ว่าขนาดผมเนี่ยว่าผมอยู่ไกลนั่นน่ะนะผมไปน่ะ ผมยังมาไปอ่ะน้องบ่ตื่นเลยครับพี่น้องน้องไปจังหวะบ่ถึงน้องตื่นเลยจังซี่เนาะอันนี้คือเป็นเป็นโชคดีของเพิ่นนำเนาะพี่น้องโอ้ยว่าแล้วมันมีความสุขเนาะ
อืมมาจากออสเตรเลีย
นี่แหละคือคือความฮักความแพงของ
บินตรงมาเลยบ่ครับ
FC แต่ละคนนะครับ แม้แต่ว่าอยู่ประเทศใดไอ้ อเมริกาจังซี่เนาะสวีเดนจังซี่เนาะ แล้วก็ไอ้เกาหลีจังซี่เนาะพี่น้อง แต่ละคนเนี่ยอยากเจออีหล่ามาแล้วอยากเจออีหล่าคือแบบนี้ คือแบบที่ เขามานี่คือเขาอยากเจออีหล่านี่เนาะนี่บ่เห็นบ่ครับผม มันเบิ่งแล้วมันปลื้มใจครับ แล้วก็แฟนเพิ่นเป็นคนเว้าเนาะไอ้ ผู้หญิงนั่นก็แฟนแฟนไอ้ผู้ไอ้ฝั่งผู้หญิงก็แปลให้อีหล่าฟังสินี่แหละครับ ความฮักความแพงของ FC ผมน่ะภูมิใจอีหลีครับจักสิว่าจังไดดีครับพี่น้อง มันหลาย ๆ คนนี่เนาะแต่มันมาแต่อยู่ในประเทศไทยก็ตามหลาย ๆ คนนี่ คือมีแต่ฮัก ความฮักที่มีต่ออีหล่าสิคิดว่าอีหล่าเนี่ย เบิ่งแล้วก็คือเว้าได้เลยว่าครับบ่แม่นบ่แม่นคนธรรมดาครับ มันต้องเป็นคนดีพิเศษ
โด <laughs> โดโด
สุดๆล่ะครับที่
คิดว่าสิมาบ่พ้อนะจ๊ะเพราะว่าก็เบิ่งเบิ่งอัน
FC แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนี่ย สิต้องอยากเจออยากเห็น
เอ่อของพ่อเอก
ครับ
สิเนาะ
นะคะพ่อเอกว่าเพิ่น
บินมาสิ
อัปเดตว่าเพิ่นไปอยู่ไสอิหยัง
คือเห็นหลายคนเอา
อืมครับ
ซี้นะก็เลยว่าเออเมื่อคืนนี้มาฮอดตีสาม
ดาราได้คนนักร้องได้คนสิ
ก็เลยพากันขับรถมา
มีคนที่อยากมาเจอบ่ครับ มีเจอก็คือเจอแต่ในงาน
นี่ครับขับรถมาจากขอนแก่นเลยบ่ครับ
แบบไปงานไปนั่นในนั่นได้เจอได้ถ่ายรูปแค่นั้นนะครับ
เอ่อมาจากร้อยเอ็ดค่ะเช่ารถมาจาก
อ๋อ
แต่บ่
ขอนแก่น
ทะเบียนขอนแก่น
มีไผที่แบบว่าสิอยากเจอ แล้วก็มาหาแบบนี้เนาะครับพี่น้อง
มาลง
คืออยากเจอแล้วก็อยากมาหาอยู่บ้าน
นั่งเครื่องมาลงขอนแก่นแล้วเช่ารถ
อยากมาหาอยู่บ้านแล้วก็อีกอย่างหนึงก็
อ๋อ ครับ
ขึ้นบ้านมื้อใดอยากไปสิเนาะถ้าเบิ่งว่าหยังครับพี่น้อง
นี่มาถึงน้องเพิ่งออกมาเองไม่ ไม่ถึงสิบนาทีน้องเพิ่งออกมาไม่ถึง
อีหล่าขึ้นบ้านนี่ ผมเชื่อเลยว่าอย่างต่ำเนี่ยหมื่นคนครับ ผมเชื่อครับ
Yeah, we were hoping you'd be
ว่าต้องมาหลายกว่า นี้
here today.
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
You come from Bangkok
Last
yesterday?
ก็หนังนี่แหละครับ หนังอีหล่าถ้าเบิ่งโลดครับต่างประเทศก็ต้องเอาไป
เมื่อคืนมาจากกรุงเทพมาจ้ะ
You sleep in the
ก็ต้องเอาไปฉายครับ ดังพันล้านแน่ๆนี่แหละ
นอนในรถมาบ่
มา
ครับ
ครับมาถึงตีสามก็พักผ่อนเพิ่งตื่นมาล้างหน้านี่แหละครับ
เพราะหยังเพราะความหักความแพงของ FC ของอีหล่าของอี FC อีหล่านี่
เพิ่นแฮ่งว่าโอ๊ยคันเรามาแบบว่าบ่มีกล้องก็ดีเนาะอิหยัง
ที่แบบพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใน กรุงเทพจังซี่อยู่ในไทยจังซี่เนาะ
เพิ่นเพิ่นย้านมีดราม่านะจ๊ะค่ะที่แบบ
มันคือแบบ มันเว้าแบบ
จากน้องอิหยังจั่งซี้
อ๋อ
จักสิยังว่าจะว่าจังใดดีพี่น้องเอ
ครับ
อยากเว้าอ้ยากเอาดราม่าอยู่ฮักแพง
ยแบบภูมิใจเนาะ ภูมิใจอีหลีที่ว่าเฮานี่ได้ไปเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของกลุ่มกลุ่มนี้ที่กลุ่มที่ฮักอีหล่าจังซี่เนาะเฮานี่ดีใจที่เฮาได้ไปอยู่ส่วนตรงนี้ แล้วเฮาก็สามารถได้เจออีหล่าเร็วและง่าย แบบง่ายแบบเฮาบ่ได้คิดว่าย้านหยังเพราะว่าเฮาในอยู่ในกลุ่มแบบใกล้ชิดอีหล่าแน่ว่าซั่นดอกครับพี่น้อง ถ้าได้ไปแล้วก็สิได้เจออีหล่าได้คอยถ่ายรูปกับอีหล่าอยู่ใกล้ๆอีหล่าสิแม้แต่ผมเนี่ยซุมื้อเนี่ยผมก็ภูมิใจนะครับบ่แม่นว่าผมเฮ็ดคลิปเนี่ยเฮ็ดคลิปซื่อๆเฮ็ดคลิปเพราะว่าอยากได้เงินหยังเนี่ยก็คือผมก็อยากเว้าในความรู้สึกของผมนี่ที่เห็นแต่ละมื้อคือเป็นจังไดแน่สิก็เห็นแต่ละมื้อว่า FC มาหาอีหล่านี่ แล้วก็เบิ่งแต่ละมื้อเนี่ยว่า FC มาจากต่างประเทศ จากสวีเดน จากไอ้เยอรมัน จากไอ้อเมริกาสิเนาะเกาหลี ญี่ปุ่นสิ เบิ่งแต่เอาคนญี่ปุ่นที่ถ่ายคลิปอีหล่าน่ะนะก็เป็นคนญี่ปุ่นสิเนาะนี่ล่ะ มันก็เลยเป็นกลายว่าภูมิใจนะครับพี่จะภูมิใจคักหลายอ่ะเบิ่งนะครับ มันบ่แม่นแค่เรื่องเดียวนะครับอีหล่าเบิ่งครับเฮ็ดให้บอสโจ ดังมีชื่อเสียง โอเค ส่วนหนึ่งก็คือบอสโจเฮ็ด YouTube อยู่แล้ว มันก็เลยกลายว่าพ่อคนนี่อยากมาเบิ่งอีหล่ามันมี YouTube เบิ่งอ่ะอยู่เบอร์ YouTube ของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ มันก็เลยคนก็เลยมาเบิ่งสิ เป็นเพราะหยังนะครับหนึ่งส่วนก็คือเป็นเพราะว่าบอสโจน่ะสร้าง YouTube สร้างไอ้โซเชียลคนก็เลยได้เบิ่งง่ายเห็นง่ายซะอีกอย่างหนึ่งก็คืออีหล่านี่ดัง คนเบิ่งแล้วมีความสุข คนเบิ่งแล้วอยากเบิ่งอยากติดตามจังซี่ล่ะครับพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าดัง ดังแล้วเป็นหยังงูนี่ครับเป็นดังแล้วเฮ็ดหยังก็ดังเฮ็ดหยังก็คนจ้างอ่ะเบิ่งอีกส่วนเอ่อแบบส่วนที่แบบว่ามันเฮ็ดให้ ไอ้บอสโจเขามีรายได้เพิ่มสิเนาะไผมาเฮ็ดหยังมันที่มันอยู่กลุ่มเดียวกันกับอีหลางสิมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดเฮ็ดหยังก็เจริญสิเนาะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งเด้ครับอยู่มีหม่องใดครับพี่น้อง แบบมี FC มาสนับสนุนสิเนาะเบิ่งบอสโจออกรถมือนี้มือเดียวครับมือนี้มือเดียว ออกห้าคันจังซี่ครับพี่น้องห้าคันเท่าไหร่ครับพี่น้อง สิบกว่าล้าน ตกแต่งนู่นนี่แล้วมันสิบกว่าล้านเบิ่งดิครับพี่น้อง จากที่ว่า วงนี่แบบกับ มันก็หามือนั่นมือกันที่เขาว่าน่ะเนาะที่ว่าเออได้ยินจากไอ้พ่อกันใช่อะไรอย่างนั้นเออยังก็ตามแต่ก่อนมันก็ ยากก็มีคนจ้างอยู่แต่มันบ่แวนแบบนี้แต่พอไอ้หลามานี่กลายเป็นว่ามัน คนจ้างหลายคนติดตามหลายคนเบิ่งหลายสิไปไปก็อยากเจอส่วนมากก็คืออยากเจออีหลา บอกง่ายๆอยากเจออีหลาครับพี่น้อง คือผมเนี่ยก็คือกันก็อยากเจออีหลาได้เจออีหลาแล้วก็มีความสุขนี่ได้มีความสุขผมเนี่ยขนาดว่าผมนี่ สู้มือเนี่ยผม บ่ค่อยมีความสุขเท่าใดได้แต่ถ้าผมได้เว้าเรื่องอีหลาได้เบิ่งอีหลาผมก็มีความสุขของผมไปนี่แหละคือความฮักความแพงของ FC อีหลาสุคนที่คอยติดตามอีหลาที่คอยเบิ่งแยงอีหลานี่แหละครับจังใดเฮาก็ติดตามเบิ่งตลอดไปแล้วก็เอ้าเบิ่งที่เขามาเนี่ยเขาบอกว่าหยังครับผมเขาเบิ่งคลิปเมื่อเช้าเนี่ยว่าเออพ่อเอกมาถึงตีสามสิเขาหูว่าอยู่นี่คือคนติดตามเนี่ยครับที่สิหูเนี่ยพ่อหูแล้วก็เลยก็มาหาจังซี่เนาะแต่ก็บ่ได้คิดดอกว่าอีหลาสิตื่นบ่สิ แต่การว่าจังหวะมันดีครับพี่น้องอีหลาตื่นบ่ดีอีหลาก็เพิ่งตื่นบ่ดีเงี้ยก็มาจ๊ะเอบ่ดีโอ้ยเนาะคนคนนี้เขาคงมีความสุขครับผมเชื่อมีความสุขเพราะหยังหนึ่งได้กอดสองได้จับมืออีหลาได้เห็นหน้าอีหลาได้เห็นหน้าตัวจริงว่าง่ายๆอ่ะตัวจริงครับไอ้ที่ว่าเฮาได้เห็นในไอ้นั่นน่ะตัวจริงเนี่ยมันสิฮู้ว่าน่ารักกว่าแล้วก็หน้าแบบเบิ่งแล้วมันมีความรู้สึกว่าดีกว่าจังซี่เนาะนี่แหละครับบ่แม่นว่าบ่ดีได้จังซั่นไอ้อยู่ในโทรศัพท์อ่ะดีครับเพียงแต่ว่าเพราะมันมาได้อยู่ใกล้เห็นตัวจริง นี่แหละมันก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละว่าแล้วผมก็จักสิว่าจังไดเนาะมันมีความสุขครับพี่น้อง ก็ก็จังใดก็อยากให้ผมเว้าไปต่อเรื่อยๆก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับพี่น้องกดกระดิ่งไว้กดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์นำครับพี่น้องจังใดก็แท็กซี่หลงทาง Channel หรือช่องอีกช่องหนึ่งก็แท็กซี่หลงทาง ช่องใหม่ก็ไปกดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องกดแน่กดแน่ครับพี่น้องกดให้แน่ครับจังใดก็เม่นเม่นมาแน่ครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยบ่มีคนเม่น <laughs> ว้าวแล้วก็เออ ว้าวมันมันอยากว้าวแห้งหลายมันก็เลยว้าวแบบปุ๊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 บนี่บ่เคยมีนะครับอยู่ว้าวถึงขนาดนี้ มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ได้มาเบิ่งได้มาแย่งผมครับขอบคุณครับ